ที่เขาได้ฉายาว่าเป็นทะเลหมอกสองแผ่นดินเนาะที่อำเภอสบเหมยเนาะ จังหวัดแม่ฮ่องสอน จุดหมายปลายทางของเราวันนี้คือ เราจะไปที่กอเซโลกัน ใช่ ที่กอเซโลเนี่ยมันจะมีหลายม่อนเนาะ และที่เราจะไปกันวันนี้มันเป็นม่อนใหม่ที่เพิ่งเปิด ตรงนี้ก็จะเป็น จุดชมวิว นี่วิว landscape ข้างหลังก็จะประมาณอย่างนี้นะ บรรยากาศตอนนี้ก็ ถ่ายรูปสวยอะ่ะเฮียบรรยากาศแบบโคตรดีอะ่ะพอตกเย็นแล้วบรรยากาศสวยมาก บรรยากาศด้านหลังเราเป็นแบบนี้เลย บรรยากาศคือแบบปังมาก เห็นแล้วชื่นใจเลยหมอกคือปังมาก คือสวยจริงสวยจริง ประทับใจมากกอเซโล วิวสวยสดงดงามเฟี้ยว ถ้าใครอยากเห็นทะเลหมอกแบบทะเลจริง ๆ ก็ ที่นี่เลย ทะเลหมอกจ๋าๆเลย อ่าสวัสดียามเช้า ก็ตอนนี้ เช้าวันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนเนาะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ วัดถ้ำแม่อุสุเนาะก็เดินทางมาจากกรุงเทพเมื่อคืน ถึงเมื่อสักพักเลย ก็ขึ้นมาดูทะเลหมอกบรรยากาศทะเลหมอกของ อ่าวัดแห่งนี้เนาะ ก็ จุดหมายปลายทางของเราวันนี้คือ เราจะไปที่กอเซโลกัน ใช่ ที่เขาได้ฉายาว่าเป็นทะเลหมอกสองแผ่นดินเนาะที่อำเภอสบเหมยเนาะ จังหวัดแม่ฮ่องสอน ก็ตอนนี้ก็เก็บภาพบรรยากาศเนาะดูบรรยากาศของวัดแห่งนี้ แล้วเดี๋ยวเราจะออกเดินทางกันต่อไปกันที่กอเซโล เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเส้นทางข้างหน้าจะเป็นยังไง แล้วบรรยากาศที่นั่นจะสวยไหม ติดตามดูเลย วัดพระธาตุรัตนเจดีย์ถ้ำแม่อุสุ อยู่ในตำบลแม่อุสุ อำเภอท่าสองยาง จังหวัดตาก เป็นวัดที่มีทะเลหมอกโอบล้อม สามร้อยหกสิบ องศา หมอกหนามากและใกล้ตัวที่สุด วิวพระอาทิตย์ขึ้นของที่นี่คือสวยมากๆ เป็นหนึ่งใน unseen ของจังหวัดตาก และที่นี่ยังมีพระธาตุศักดิ์สิทธิ์คู่หมู่บ้าน ให้นักท่องเที่ยวได้ขึ้นมาสักการะขอพรเพื่อเป็นสิริมงคล ก็เดี๋ยวเรากำลังจะเดินทางลงกันละ ตรงนี้จะมีเหมือนกับเจดีย์น้อย เราเรียกเจดีย์น้อยแล้วกัน เพราะว่าเจดีย์นั้นใหญ่กว่า นี่ด้านหลังเราจะเป็น เจดีย์น้อยนี่ตรงนี้ บรรยากาศตรงนี้ก็นี่เจดีย์น้อยเรา แล้วก็บรรยากาศก็ยังมี หมอกทะเลหมอกอยู่ ตรงนี้เหมือนกับเป็นจุดที่แบบ ทะเลหมอกชัดเนาะ จริงๆไม่ต้องไปถึงกอเซโลละ <laughs> เอาแค่นี้กลับบ้านได้เลยเนี่ย อยากเห็นทะเลหมอกไง เออ ได้เห็นละ เห็นปุ๊บกลับบ้านเลย ก็เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างดีกว่า ตอนนี้ก็ เริ่มหิวแล้วด้วย เราจะไปกินข้าวที่ไหนเนาะ แล้วก็ เส้นทางข้างหน้าจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกัน
และนี่ก็คือเส้นทางที่เราขึ้นมาเมื่อตอนเช้ามืด เป็นเส้นทางบันไดขึ้นเขาที่มีความชันพอสมควรเลย แต่ก็ระยะไม่ไกล ใครจะขึ้นมาชมความสวยงามของที่นี่ เข่าสั่นกันแต่เช้าแน่นอน ออกเดินทางจากจังหวัดตากเพื่อมุ่งหน้าเข้าสู่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เราอะพักกินข้าวเช้ากันที่นี่ เพราะว่าต่อจากนี้เราจะต้องนั่งรถอีกหลายชั่วโมง เพื่อไปขึ้นรถโฟร์วิว
ตอนนี้ก็มาอยู่กันที่ร้านข้าวเราแล้ว นี่ด้านหลังเราเป็นร้านข้าว ตรงนี้มันจะเป็นแยกระหว่างทางไปแม่สอดกับ อำเภอแม่เสลียงเนาะ เออ ตรงนี้ก็จะเป็น วัด พระธรรมจาริก อะไรอะสลิดหลวง เออ วัดพระธรรมจาริกสลิดหลวง เออ ก็วัดหน้าตาแปลกๆอยู่ เป็นอุทยานแห่งชาติแม่เมย เออ ทางขึ้น ทางขึ้นตรงนี้จะเป็น ทางขึ้นไปอุทยานแห่งชาติแม่เมย เราแวะกินข้าวกันที่ร้าน ร้านหนึ่ง อืม ชื่อร้านอาหารบัวหลวงของฝาก นี่ตรงนี้เลย บรรยากาศก็โอเค บรรยากาศดี ตรงนี้มันจะเป็นแบบว่าตลาดอ่ะ ให้คนมาแบบซื้อของฟงของฝากอะไรอย่างนี้ได้เลย ก็อยู่ฝั่งตรงข้ามกับร้านอาหารเลย ที่เรากิน นี่ก็เป็นพวกแบบ ตลาดย่อมๆมาเนาะ ขายพวกอุปกรณ์ อุปกรณ์ต่างๆนานา อุปกรณ์ซ่อมบ้าน แล้วก็ร้านขายของชำ ป่าปลายเล็กน้อย ร้านขายผลไม้ ชาวบ้านชาวบ้านอะ เออ วิถีชาวบ้านดี ก็เราจะเดินเล่นอยู่แถวเนี้ยพักนึง รอเขากินข้าวกันเสร็จก่อน แล้วก็เดี๋ยวออกเดินทางกันต่อ
กินข้าวเช้ากันเสร็จละ เส้นทางจากนี้ไป เราบอกเลยว่าให้เตรียมยาแก้เมารถมาด้วยเลย เพราะเส้นทางจากนี้คือโค้งทั้งเยอะและทั้งถี่ บอกเลยคำเดียวว่ามีอ้วกแน่นอน
โอเค แล้วตอนนี้เราก็มาถึงจุดเปลี่ยนรถที่เราจะต้องนั่งรถ โฟร์วีล แบบนี้ เหมือนมูลอีเลย เราจะต้องนั่งรถกันไปต่ออีกหลายกิโลเหมือนกันกว่าจะถึง เขาบอกว่า <coughs> เขาบอกว่า เอ่อ ที่กอเซโลเนี่ยมันจะมีหลายม่อนเนาะ และที่เราจะไปกันวันนี้มันเป็นม่อนใหม่ที่เพิ่งเปิด ให้นักท่องเที่ยวได้ เข้าไปกางเต็นท์นอน เดี๋ยวเราไปดูกันว่า ม่อนใหม่นี้จะแจ่มหรือเปล่า จริงๆเราก็ไม่เคยมาหรอก ไม่ไม่ไม่เคยมาเลย แต่ พี่ที่เป็นสตาฟเขาบอกว่า เอ้ย เราได้ม่อน แห่งใหม่เลยนะ เออวิวน่าจะสวยอยู่ น่าจะนะ แต่คิดว่าน่าสวยแหละ เออ คงสวยแหละ เออ ก็เดินทางเหมือนเดิมเลย เหมือนมูราอิ แต่ไม่รู้ว่าทางจะโหดกว่าหรือเปล่า เดี๋ยวเราถ่ายให้ดูเรื่อยๆแล้วกัน
จะมาเที่ยวที่นี่ก็อยากให้ทุกคนเตรียมเสื้อกันฝนไว้ด้วยละกัน ไม่ได้เอามาใส่กันฝนหรอก เอามากันฝุ่นเนี่ยแหละ อยากรู้ว่าเป็นยังไง ไปดูกัน
โอเค ตอนนี้เราถึงจุด ลานกลางเต็นท์กันแล้ว นี่เลย กอเซโล ม่อนบอโจ นี่ถึงแล้วถึงแล้วจุดชมวิวของกอเซโลเนาะ ก็เดี๋ยวเราจะกางเต็นท์กันตรงนี้แถวนี้ อันนี้จะเป็นจุดที่ให้ออกไปยืนถ่ายรูปเก๋ๆ ตอนเช้าๆ ทะเลหมอกมันก็จะคลุ้งตรงนี้ไปหมดเลย มันจะเป็นทะเลหมอกตรงนี้ แต่เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าจะ ทะเลไหม ตอนนี้คือร้อนมาก เดี๋ยวเราจัดการ เตรียมตัว กันก่อนดีกว่า เพราะน้ำก็ยังไม่ได้อาบเลย
ก่อนอื่นเราต้องอาบน้ำก่อนนะ
เลยยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้ว ใช่ไหม ก่อนอื่นต้องทำไม
อาบน้ำก่อน
<laughs> ใช่ เหนียวมาก
เน่าแล้วค่ะ
ก็ เดี๋ยว เจออีกที น่าจะกางตรงกางเต็นท์อะไรเสร็จแล้ว เดี๋ยวเจออีกที อันนี้เป็นเต็นท์เรานะครับ ที่ทำการกางเสร็จแล้ว อันนี้เป็นจุดกางเต็นท์ของเรา
กอเซโลตั้งอยู่ที่ตำบลแม่สามแลบ อำเภอสบเหมย จังหวัดแม่ฮ่องสอน มีลักษณะเป็นภูเขาตามแนวชายแดนโอบล้อมด้วยขุนเขา ไฮไลท์ของที่นี่คือการได้ชื่นชมทะเลหมอกสุดลูกหูลูกตาและฟูฟ่องตะการตา ไม่ใช่แค่เพียงความสวยงามของทะเลหมอกที่เป็นเสียงล่ำลือเท่านั้น หากด้วยตำแหน่งที่ตั้งของกอเซโล ที่ได้รับฉายาว่าทะเลหมอกสองแผ่นดิน เพราะเมื่อมองไปอีกฝั่งคือประเทศเมียนมาที่เมื่อเรามองไปนั้นเราจะเห็นความสลับซับซ้อนของเทือกเขาเป็น layer ที่สวยงาม และทะเลหมอกขาวปุยที่สวยราวกับสรวงสวรรค์ในจินตนาการเลยทีเดียว ถ้าอยากจะเห็นหมอกปังๆ เราแนะนำว่ามาช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนธันวาคม เราการันตีเลยว่าจะได้เห็นทะเลหมอกเกือบทุกวัน นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวส่วนใหญ่มักจะชอบขับรถขึ้นมาเอง เพื่อมาคาแคมป์กันด้านบนแต่ป้ายเตือนเขาก็มีก่อนทางขึ้นนะ ไม่แนะนำให้ขับรถขึ้นมาเอง เพราะมันจะทำให้เกิดอันตรายและอุบัติเหตุร้ายแรงได้
ตรงนี้ก็จะเป็น จุดชมวิว ที่เป็นเฉลียงออกมาเนาะ มันจะมีอยู่สามจุด มันจะมี ตรงนู้นจุดหนึ่งเนาะ ตรงที่เรากางเต็นท์ แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็อีกที่หนึ่งอยู่ตรงนู้น อืม ใกล้ๆกัน นี่วิว landscape ข้างหลังก็จะประมาณอย่างนี้นะ เออ ก็ตอนนี้อากาศร้อนมาก คิดว่า ตอนเย็นน่าจะ สถานอยู่ เพราะว่ามันเป็นแบบโล่งๆ เป็นหุบเขาโล่งๆเลย เออ ก็ตอนนี้เดี๋ยวเราจะ ไปกินอาหารตอนบ่ายกันแล้วกัน เนาะ แล้วเดี๋ยว น่าจะ หาอะไรกินเล่นๆแถวนี้เดินดูนู่นดูนี่แถวนี้ เดี๋ยวเราพาไปเดินดูแถวนี้ด้วยว่าแถวนี้มีวิวอะไรสวยๆบ้างเนาะ บรรยากาศแถวนี้เป็นยังไง แต่ตอนนี้ขอกินข้าวก่อน โอเค ตอนนี้เราก็ กางเต็นท์แล้วก็ กินข้าวมื้อบ่ายกลางวันนั่นแหละ กันเรียบร้อยละ ตอนนี้ก็ออกมาเดินเล่นกัน มาดู ความสวยงาม landscape ของที่นี่ ตรงนี้ที่เราอยู่อ่ะ มันเป็น อะไรนะ โบบอโจ เออ ม่อน ม่อนโบ ม่อนบอโจ ใช่ เออ ซึ่งนี่ตรงนี้ด้านหลังเรา ตรงนู้น นี่ตรงนู้นเห็นไหม มันจะเป็น เอ่อ เขาเรียกนะ กอเซโล original เออ ขุนกอเซโลที่ อ่า เป็นแบบเหมือนกับ original ของที่เนี่ย เออ แต่เรามาพักอีกที่หนึ่ง ซึ่งเห็นทะเลหมอกเหมือนกันในยามเช้า แต่ไม่รู้ว่าเรามาเนี่ยเราจะได้เห็นไหมนะ <laughs> ถ้าแป๊กอีก ถ้าแป๊กอีกก็พอละกับทะเลหมอก <laughs> ก็ตรงนี้ก็จะเป็นแบบทางเดินอย่างนี้ อืม เพื่อไปอีกม่อนหนึ่งตรงนู้น ถ้าใครจะมาที่นี่เนาะ มาชมบรรยากาศสวยๆแบบนี้ เอาเสื้อกันหนาวมาด้วย เราว่าหนาวแน่ คืนนี้หนาวแน่ เนี่ยตอนนี้เราก็เดินเล่นแถวๆนี้ เดินดูม่อนข้างล่างเนี่ย เออ ม่อนที่อยู่ข้างล่างเนาะ แต่ตรงนู้นอะคง คงไม่ไปอ่ะ เพราะว่ามันไกลเกิน มันไกลเกินไป มันเดินทาง โอ้โห ไอ้นั่นอยู่ เอาแค่ประมาณนี้พอ เดินสำรวจแถวๆนี้พอ เนี่ยโอเค เดี๋ยวเราจะลองเดินไปม่อนข้างล่างกันเนาะ ไปดูว่าข้างล่างมันมีความแตกต่างจากข้างบนยังไง ไป
เดินลงมาจากม่อนบอโจที่เราพักกันอยู่นั้น ระยะทางก็ไม่ไกลมากหรอกประมาณ หกร้อย เมตร เป็นทางลงอย่างเดียว เดินชิวๆสบายๆ เดินง่ายๆ มีลมพัดตลอด ก็จากสายตาที่เราเห็นนะเนาะ เราก็เห็นนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่มักจะนิยมขับรถกันขึ้นมาเอง มีทั้งรถโฟร์วีล มอเตอร์ไซค์ และรถเก๋งธรรมดา
ก็ทุกม่อนจะมีเซเว่นส่วนตัวกันหมดเลยในแต่ละม่อน บรรยากาศก็มีความแตกต่างนิดนึง เก็บภาพบรรยากาศละแวกนี้เรียบร้อยละ สองม่อนพอ เออ ไม่อยากเดินเยอะแยะ เพราะว่าแดดแรงด้วย ตอนนี้เป็นเวลาประมาณจะห้าโมงละ เราก็จะเดินทางกลับม่อนของเรากัน ชื่อม่อนอะไรนะ บอโจ บรรยากาศตอนนี้ก็ถ่ายรูปสวยอ่ะ เออ ริมไลท์อ่ะ บอกเลยถ่ายรูปสวย เดี๋ยวเราจะกลับม่อนของเรากัน ไหมเห็นไหมเห็นบรรยากาศตอนนี้ไหม โอ้โห คนกางเต็นท์กันดีอ่ะ ไม่หนาแน่นเกิน กำลังดี เฮ้ย แนะนำเลยถ้าใครอยากมากอเซโล มาเหอะ บรรยากาศโคตรดี ก็แต่ละที่แต่ละม่อนนะเนาะ จากที่เราเดินมาเนาะ มันจะมี prop ในการถ่ายรูปไม่เหมือนกัน บางที่ก็จะเป็นต้นไม้ บางที่ก็จะเป็นแบบ เอ่อ ชิงช้าให้นั่งอะไรอย่างเงี้ย แล้วแต่ แล้วแต่ม่อน ของเราก็จะเป็นแบบที่บอกอะ เป็นเฉลียงเดินออกไป แต่ทุกที่มีเฉลียงหมดแหละ เออแต่แล้วแต่ดีไซน์เขา ส่วนตรงนู้นที่เราข้ามไปไม่ได้อะ เป็นแบบทรงต้นไม้ขึ้นมาเลย สวยอยู่แต่ไปไม่ได้ มันต้องข้ามไปไกล โอเคเดี๋ยวเรา ไปเจอกัน ตรงเต็นท์กลางของเรากัน ตอนนี้ เดินหอบละ <laughs> เดินนิดเดียวเอง แต่บรรยากาศดีบรรยากาศดี ไปเจอกันที่เต็นท์กลางครับผม
พระอาทิตย์เริ่มลับขอบฟ้า ความสวยงามในยามเย็นของที่นี่ก็สะกดใจเราเหมือนกันนะ ไม่น่าเชื่อเลยว่าที่นี่วิวตอนเย็นคือสวยมาก มองไปไกลๆ เห็นวิวฝั่งของประเทศเพื่อนบ้าน เห็นภูเขาสลับซับซ้อน เราว่ามันเป็นซีนารีที่สวยมากๆเลยอะ
พระอาทิตย์ลับขอบฟ้าแล้วได้เวลาอาหารเย็นของเรากันแล้วตอนนี้บรรยากาศยามเย็นแล้ว วันนี้เขาก็ถ่ายรูปกันโชว์แชร์โชว์แชร์บรรยากาศดีมาก โอ้ยลมเย็นสบาย ตรงนี้ก็เป็น เต็นท์หลักของเราเนาะ ที่ไปกินข้งกินข้าวกันในวันนี้ น่าจะดำไปหน่อย <laughs> ไม่มีแสง บรรยากาศโคตรดีเลย พาดูรอบๆอีกนิดนึง นี่โซนนี้จะเป็นอย่างนี้ ไง เชี่ยบรรยากาศแบบโคตรดีอ่ะพอตกเย็นแล้วบรรยากาศสวยมาก เดี๋ยวดูดีกว่าว่าเย็นนี้มีอะไรกินกัน
และนี่ก็เป็นช่วงเวลาดีๆ ที่เราจะได้ทำความรู้จักกับเพื่อนใหม่ที่เดินทางมาพร้อมกับเราในทริปนี้ กับชาบูอร่อยๆในมื้อค่ำของเรา ทุกคน friendly และ nice มากๆเลยนะ แต่ เอ็ม วี พี ของทริปนี้เราขอยกให้กลุ่มสามสาว เราว่ากลุ่มเนี้ยแม่งมันสุดแล้ว แม่งอำกันเอง ด่ากันเอง แซวกันเอง แขวะกันเอง เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเป็นเพื่อนกันได้ยังไง เขาเป็นเพื่อนกันจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ ไม่รู้ว่าจบทริปนี้ไปจะเลิกคบกันหรือเปล่า แต่บอกเลยว่ากลุ่มเนี้ยเขาคือสีสันในทริปนี้เลยจริงๆ
ตอนนี้ก็ อาบน้ำกินข้าว แล้วก็เก็บบรรยากาศโดยรวมตอนมืดกันเรียบร้อยแล้ว ก็ เตรียมพร้อมที่จะเข้านอนกัน เนาะตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสี่ทุ่มกว่าๆละ บรรยากาศข้างนอกก็เย็นๆ ไม่ถึงกับ
ไม่หนาวเย็นเย็น
หนาวสั่นอืม
ลมเย็นเย็น
สู้มูราอิไม่ได้ มูราอิหนาวกว่าสถานกว่า
ใช่ หนาว หนาวสั่นเลยอันนั้นน่ะ
ใช่ ก็เดี๋ยวเราเจอกันอีกทีพรุ่งนี้เช้ากับบรรยากาศของกอเซโลว่า จะปังหรือจะพังเรามาลุ้นกัน ตอนนี้ก็เดี๋ยวพักผ่อนนอนก่อน เพราะว่าเดินทางมาเหนื่อยกันละ แล้วเจอกันพรุ่งนี้เช้าเลย บ๊ายบายนะครับ สวัสดียามเช้า ของเราวันที่สอง ที่กอเซโร ตอนนี้ บรรยากาศด้านหลังเราเป็นแบบนี้เลย นี่คือ ทะเลหมอกของจริงว่ะ โอ้โหเป็นไง ทะเลหมอก สวยงามมาก บรรยากาศคือแบบปังมาก ปังเวอร์ สวยสวยสวย เดี๋ยวเราเก็บภาพบรรยากาศไปฝาก เดินดูแถวนี้ถ่ายรูปทะเลหมอกสวยๆ เดี๋ยวขอเก็บภาพบรรยากาศก่อน คือตอนนี้คือหมอกคือปังมาก เป็นปุยสวยงามมาก เห็นแล้วชื่นใจ เห็นแล้วชื่นใจเลย หมอกคือปังมาก อันนี้เป็นอีกมุมหนึ่ง ของ อ่าจุดถ่ายรูป ข้างหลังก็ แบบนี้เลย นู้นจะเป็นเวิร์ก
อืม
นะ เป็นหมอกกำลังไหลลงมาสวยงามมาก อันนี้ตรงนี้เป็นดอกอะไรนะ ดอกสาบเสือ
แล้วก็ดอก อะไรนะมะยราบ
แล้วก็มายาลาบ รู้จักเปล่ามายาลาบอ่ะ ดอกมายาลาบอ่ะที่เป็นแรปเปอร์ <laughs> คือสวยจริงสวยจริง ประทับใจมากกอเซโล เดี๋ยวเราเดินดูอีกสักแป๊บหนึ่งเออเดินดูแถวๆนี้สักแป๊บหนึ่ง ไปไปเดินดูด้วยกัน อืมตรงนี้มีข้างล่างด้วยนี่ มีจุดข้างล่างทางที่จะไปอีกม่อนหนึ่งข้างบนนู้น เออ น่าจะ ประมาณหกร้อยเมตรแปดร้อยเมตรแหละ อีกม่อนหนึ่ง นะ ของบนนู้นที่เขากางเต็นท์อะม่อนนั้นมันจะสูงกว่าเป็นม่อน original ที่เราบอกไปอ่ะเออ เราของเราก็ประมาณเนี้ยเดินดูได้ประมาณนี้ โอ้ยแค่นี้ก็สวยแล้วหมอกอย่างปังอ่ะ เนี่ยโห คือแค่นี้ก็สวยแล้ว อากาศดีนะกำลังเย็นๆสบายๆมูลอีจะเดือดกว่า แบบ ตอนที่นอนมูลอีนี่คือแบบ เต็นท์กระพือแบบปุ๊บปับปุ๊บปับอันนี้คือแบบเย็นๆสบายๆนะครับ แต่หมอกคือปังมากคือถ้าใครอยากเห็นทะเลหมอกแบบทะเลจริงๆก็ ที่นี่เลย ทะเลหมอกจ๋าๆเลย เดี๋ยวเราเก็บภาพบรรยากาศอะไรแถวนี้ถ่ายลงถ่ายรูปเล่นก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันนะ
และนี่ก็เป็นโมเมนต์ดีๆในยามเช้าของเรา บอกเลยว่า ชาอุ่นๆ มาม่าร้อนๆ มันช่างฟินมากๆเลย ทุกคนที่มาในทริปนี้คือ happy กันมากๆเลย เป็นโมเมนต์ที่ดีนะสำหรับคนที่ไม่เคยเจอกันมาก่อน นั่งกินข้าวร่วมกัน หัวเราะร่วมกัน กับบรรยากาศที่โคตรดี
อืม
เต้นข้างๆบน
จิบกาแฟท่ามกลางหมอก
บนที่เบิร์ดแบบที่เบิร์ดมันเป็นบนแบบ
เป็นสามสาว
เสียงดัง
เป็นสามสาวหมด
แต่เต้นนี่ไม่เท่าไหร่ตรงตรงใกล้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 ๆเต้นปลา
Baby, I don't know what to say. I think I need you more today. Walls are closing, blinding silence. All I hear is your name. I feel I'm crashing, close my eyes, and I pray that someday together to the sunrise, through the war, through the plague, together through the storm, we would brave a hurricane. To the rise of the sun. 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 To the To the words of the song.
เราก็เริ่มเก็บเต็นท์กันแล้วนะครับ ตอนนี้ นี่ แมนแมน แมนบอ เป็นข้าวต้ม หน้าตาดีเชียว อร่อยมาก
ยังไม่เสร็จหรอกตอนแรกจะเรื่อยๆอ่ะทีนี้ข้ามมาแล้วเนี่ย
กับวิว วิวสวยสดงดงาม
อุ้ยถ้าพี่บินโดรนอ่ะพี่บินได้รอบเลยใช่ปะบินบินดูหมดยัง
เฟี้ยว อากาศเย็นดี
บางอันมันก็เทมาแล้วอะ
แดดแรง อากาศเย็นอยู่
แล้วปีใหม่ไปไหนกันคะเนี่ย
ก็ ตอนนี้ก็ได้เวลาที่จะเดินทาง ลงไปสู่ จุดแรกของเราที่ขึ้นรถตู้เนาะ แต่เห็นพี่เขาบอกว่า เดี๋ยวเราจะแวะม่อนนู้นม่อนนี้เที่ยวกันก่อนเพราะเวลายังเหลืออยู่ ไม่ไม่รู้ว่าจะแวะได้กี่ม่อน ตอนนี้ อากาศเริ่มร้อนละ สิบโมงเช้า เดี๋ยวเราเข้าห้องน้ำเต็มตัวกันก่อน แล้วเดี๋ยว ขึ้นรถ ต่อกันไปดูว่าเราจะไปม่อนไหนกันต่อ ไป
ไม่ใช้สปอตไลท์ถ่ายเอา มันถึงออก
ตอนนี้เราก็ขึ้นมาถึง จุดสูงสุดของกอเซโลแล้ว นั่นก็คือ ม่อนขุนกอเซโลนั่นเอง บรรยากาศคือวันนี้โคตรเย็น จุดสูงสุดเลย ขับรถขึ้นมาอีกนิดนึง เดี๋ยวเราจะให้ดูจุดที่เราพัก มันจะอยู่ ประมาณนู้น นู่นประมาณนู้นประมาณนู้น เออ จุดที่เราพักอยู่ประมาณนู้น นี่นี่ นี่นี่เป็นรูปตัว วาย ถนนรูปตัว วาย สวยสวย อ๋อ ที่เขานิยมขึ้นมา นอนกับข้างบน เพราะว่าแลนด์สเคปมันมองไปแล้วมันเห็นแบบว้าบมันเห็นแบบ ภูเขา ทุกลูก ของเรามันจะอยู่ต่ำกว่า สวยงาม ตามท้องเรื่อง เดี๋ยวเราจะเก็บภาพบรรยากาศแถวนี้กันก่อน ตอนนี้เรา ลงมาถึงตรงที่ลานจอดรถตู้กันละ นี่เดี๋ยวให้ดูแว่นเรา เห็นไหม เป็นไง ธรรมชาติ นี่ดูหมวก นี่ดูดูสีหมวกด้วย ไง ดูสีเสื้อ สุดตีน คุกฝุ่นนะ นะครับ โอ้โห ทะลุไปยันข้างใน นี่ดู ทะลุยันข้างใน คิดว่าจะเข้าตาไหม ไม่เหลือ เดี๋ยวเราจะทำการ อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้ากันที่นี่ แล้วก็ขึ้นรถตู้กันต่อ แปลงร่างเตรียมอาบน้ำกันก่อน ไป หลังจากที่เราอาบน้ำอาบท่าเปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง อำเภอแม่เสลียงเนาะ ไม่รู้มายังไงเลยมาสามสิบโล ก็ แวะมากินข้าวกันที่ร้าน จิ๊บตุ๊กไส้อั่ว เนาะ แม่หลวงเพน บอกว่าเจ้านี้เด็ด ก็เลย ลองแวะมากินกันหน่อย ไม่รู้รสชาติจะเป็นยังไง แต่ที่แน่ๆ มาถึงแล้วก็ต้องกินแล้วแหละ มาทั้งไก่ โคตรไก่ เออ ก็ ร้านนี้อยู่อำเภอแม่เสลียงเนาะ คนเยอะมาก ยังไงก็เดี๋ยวเราจะปิดคลิปกันที่นี่เลยแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องมุฟกลับกรุงเทพกันละ ใช้เวลากินก็พอสมควร ก็เดี๋ยวสำหรับใครที่ชอบ คลิปการเดินทางของเราในคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้เราด้วย แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้า มาดูกันว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันต่อ สำหรับคลิปนี้ ขอจบที่ ร้าน อะไรเนี่ย จิ๊บตุ๊บ เออ ขอขอจบที่ร้านจิ๊บตุ๊บก่อนนะ ที่อำเภอแม่เสลียง แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ บ๊ายบายครับผม